สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ map ที่ชื่อว่า Skibi World นะครับผมเป็น map แนว Skibidi Toilet อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาดูว่าเจ้าตัวเกม Skibi World นั้น จะมีการเล่นอะไรเป็นยังไง เหมือน Skibidi Toilet ขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนจะเริ่มนะครับผมฝากน้องๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ได้ทำคลิปต่อไป Let's go Oh my god โอ้โห มี ซี จี เขาเรียกว่า story โอ้ เอ้ย มันทำไมทุบไปเลย โอ้โห สองตัว มา ว้าย โอ้โห อ้าว เอาให้เลิกฝั่งนะครับผมว่าจะจะเป็น toilet หรือว่าเอลเรนนะครับผม หรือว่าเป็นฝั่งของเจ้าตัวหัวกล้อง หรือว่าหัวลำโพงนะฮะ ในตามหลักแล้วเนี่ยฝั่งนี้คงจะเป็นตัวดี ฝั่งนี้คงจะเป็นตัวร้ายนะครับผม แต่ของพี่นี่ก็ต้องเป็นตัวดีอยู่แล้วนะครับผม oh my god นะครับผม นี่เป็นการเลือกตัวนะทุกคนนะหลังจากเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะยืนมี barrier โอ้โห นี่คืออะไรทำไมมีเจ้าตัวเพื่อนเรายืนกันนิ่งอย่างเงี้ย แล้วก็มีเออโอ้ยมันหมุนหัวแล้วทุกคน มันหมุนหัวแล้วมาดูกันว่ามันจะทำอะไรเราหรือเปล่าโอ้ตอนนี้มีโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห ตกใจหมดทำไมโผล่มาอย่างนี้คิดว่ายังไง เอาเลยละกัน อ้า เอาดิ เอาดิ เออ เออ เออแหละเงิน เงินโตก็ <laughs> เก็บตังค์แป๊บ โอ้โห กว่าจะเก็บตังค์ได้ นายโกงเรานายสามตัว เราตัวเดียวเอง เราเก็บเวลเหรอ เออ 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 มาแยบซ้าย แยบขวา แยบซ้าย เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ตกใจมาก เอาเลยละกันนะ เออ เออ ต่อย ต่อย ต่อยไปเกม ต่อยส้วมมาเกมไอ้นี่ เออ โอ้โห โลหิตแกเยอะเหลือเกินนะนาย เอ้ย โอ้โห โอ้โห ขึ้นมาเรื่อยๆเลย โอ้ ไปเดี๋ยวเราไปสำรวจตรงอื่นไว้ดีกว่านะ ตอนนี้เราเจอ toilet ต่างๆที่อยู่ใน map นะผม เราก็สามารถไล่ตีได้ เออ เฮ้ย พี่เจอว่ะ พี่เจอแมงมุม toilet ว่ะทุกคน มีการเคลื่อนไหวของ monster นะผม ตอนนี้เราลุม เออ เอาดิ เอาดิ เอา เอาดิ นายยิงเราไม่ได้หรอก เอาดิ เอาดิ เออ ดิเดียวเออเขาจะสิ้นใจ เขาจะต่อยแล้ว ลุม เออ เราเปลี่ยนตัวได้ไหม เรามีตังค์แล้วตอนนี้นะ เรามีตังค์อยู่ หนึ่งพันสองร้อย บาท ฮ่าฮ่าฮ่าคุยพันสองพันไม่พอ ตามล่าต่อตามล่ามา ตอนนี้โดนแน่อ่ะแล้วผมตอนนี้เราต้องวิ่งใส่แล้วตอนนี้ขณะที่เพื่อนเรากำลังแย่เอ้ย โอ้ของจริง เอ้ย last shot ไปดิโกรธดีโกรธไหมนายโกรธเราไหม เราไปตามล่าต่อนะผมจะมีใครที่เป็นมนุษย์ spawn มาหรือเปล่า รอบนี้เราก็ต้องรอเล่นเลย อ่า โดนแน่ส้วมใหญ่อะ สู้ดิสู้ดิเออเอาดิเอาดิต่อยต่อยเมื่อไหร่เราจะมีปืนกับเขาสักที สองพันใช่ไหมได้เลยได้เลยเก็บซับเก็บซับเก็บซับโอ้ unlock award เหรอเนี่ยเราจะโอ้โหสามพันอย่างนี้พี่ก็รวยจ๋าเลยงั้นเอาตัวนี้ก่อนละกันมาตอนนี้เราเป็น Speaker Man ใช่ไหมตอนนี้เราเป็นเอ้ยอ่าโดนแน่โดนแน่ไอ้ปักปูดเอ้ย เออเอาดิ เออเออ เฮ้ยเราสามารถแบบว่าซื้อของได้ไหมปืนปืนอะไรเงี้ยมันเอามาจากไหนกันพี่ไม่เข้าใจ <laughs> แต่เราต้องตีกับลูกกระจอกก่อนเออเออฟาร์มเวลอ่ามุ่งมั่นเพื่อไปต่อวันข้างหน้าเตะเตะโอ้โหหงายหลังไปเลยหนึ่งที โหมันเป็นตัวใหญ่เลยวะเอาจากไหนกันเงินเนี่ยโอ้ยตัวนี้ กำลังทำลายตึกอยู่ตัวนี้เออเออโอ้โดดโดยเออหงายไปเลยโดนหมัด One Punch Man รู้จักว่า One Speaker Man อ่ะอุ้ย ตอนนี้เรา reward เราต้องอยู่ให้ถึงสิบนาทีนะผมเพื่อจะเก็บเงิน ห้าพัน ถ้าเราได้ เจ็ดพัน เนี่ยเราจะมีตังค์ซื้อไม่ใช่สิเราต้องได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน ใช่ไหมเราถึงจะซื้อตัวต่อไปได้ถูกไหมนี่ตัวนี้แหละพี่ว่าต้องมีปืนจริงๆนี่บอกก่อนเลยนะว่าจุดที่เราฟาร์มตังค์ค่อนข้างเยอะนะถ้าเราขยันฟาร์มหน่อยเราก็ได้เงินแล้วนะจริงๆจบได้แต่จริงๆถ้าเกิดเรามีตัวเยอะเราก็สามารถสู้กับคนใน map ได้เพราะมันจะมีคนใน map มาเกิดมาตามหลักที่พี่เข้าใจนะมันต้องเป็นแบบนั้น ยืนร้องอะไรกันยืนร้องอะไรกันไอเด็กน้อยตบ เดินมาตบไม่พอใจใครตบหมดหัวลั่นหัวลั่นไปดีหัวลั่นไปดีหน้าสั่นไปหนึ่งทีอย่าฟ้องแม่ละกันเฮ้ยเฮ้ยอ่าแล้วครับโอ้เขาพิโรธจัดเลยอะสองคนนั้นน่ะเขาโคตรพิโรธอะทุกคนดูดิ พี่ไม่ไหวว่ะตอนนี้พี่ยังสู้เขาไม่ได้เว้ยเพราะพี่แบบมีแค่เอ้ยแล้วมีกล่องอะไรด้วยอะเอ้ยไปด้วยนายโอ้โหทำไมเราไม่ได้เหมือนนายวะทำไมนายได้คนเดียวเลยนะทำไมนายไม่ให้แบ่งเราเลย ตอนนี้เขามีตังค์อยู่หกพันเขาจะได้อีกห้าพันภายในสี่นาทีเขาจะมีหมื่นหนึ่งดังนั้นเขาต้องเก็บอีกเจ็ดพันโอ้โหโคตรเยอะ ชีวิตต้องไปต้องไปต่อต้องไปต่อเออ เอ้ย โอ้โหตกใจหมดเดี๋ยวนี้ก็เกมนี้เขา jump scare เอ้ยโอ้โห นายเรายังไม่ได้ทำอะไรนายเลยนะได้เรารอรีเลือดก่อนเดี๋ยวเจอกันตบหมดตบคนส้วมตบคนส้วมเงินรวยๆมาโอ้รับทรัพย์รับทรัพย์ก่อน เก้าพัน แล้วเราไปตีตัวใหญ่ดีกว่าเราไปตามล่าตัวอื่นดีกว่าตอนนี้เอ้ยแต่ว่าพี่เจอเอ้ยพี่เจอตัวใหญ่แอบอยู่เว้ยทุกคนพี่ต้องไปตามล่าตัวใหญ่ที่แอบอยู่ตรงนั้นเอ้ยนายเอ้ยแต่ว่าเอ้ย มันมีเค้กด้วยเหรอ เอ้ยมันหลอกเราว้าย เอ้ยอ้าว เกิดอะไรขึ้นครับเป็นไงล่ะอย่าห้าวกับพี่เพราะพี่คือบียอนเค้กพี่ก็จะกินนายเก่งมากเลยว่ะนายคือใครวะที่มันช่วยเราขนาดเนี้ยขอบใจนะทีหลังไม่ต้อง <laughs> ไปตีต่อดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยพี่เจอพี่เจอ เจอแน่เจอแน่มันจะไม่รอดพี่มันโดนมันเจอพี่แล้วเออตบความโอ้ ตบ ตบบทไม่สนลูกใครเว้ยตบเป็นตบไม่สนลูกใครครับตอนนี้ตบบทไม่สนลูกใครครับตอนนี้ เออเออพี่วิ่งใส่อย่างเดียวตอนนี้โอเคเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนตัวก่อนละกันนะข้ามีพลังมือที่ cooldown อยู่มาดูกันว่าจะเป็นยังไงเออมานี่ไอ้มือนี่พี่ทำอะไรพี่ยังไม่รู้เลยเราก็ตบไปเลยโอ้ยอ๋อ เข้าใจแล้วตอนนี้เราจะสามารถทำการ one hit kill ได้นายดูไว้นะ เอาทำได้แค่ตัวเล็กก่อนเนี่ยนายสู้เลยแล้วกันเราทำได้แค่ตัวเล็กทำไมมัน เอาแล้วมันก็บางตัวมันทำได้บางตัวมันทำไม่ได้มันไม่เข้าใจตบหัวโยก อ๋อตอนมันเอ้ยเอ้ย เอ้ย เฮ้ย นี่มันแอนิเมชันอะไรกันน่ะหวดเลยหงายหลังหงายหลังไปดิเอ้ยเออมามา action เยอะอันเนี้ยเฮ้ยมันจัดว่ะเออพี่มันแล้วช็อตเนี้ยมาอะไรเป็นในแค่กระจอกเหรอ เออ เออคว้างใส่ให้หมดไม่ต้องถูสนลูกใคร เอ้ยมาตัวเราไปราคาเท่าไหร่วะตัวต่อไปสามหมื่นโอ้โหแพงเอ้ยเราลองไปแอนิเมชันกับตัวใหญ่ไหมนี่เราละเฮฟวีเวทเหมือนกันแล้วเราอะเออเฮฟวีเวทแล้วกันแล้วนายจะโอ้ยเมื่อไหร่นะโดนแน่ เอ้ยไม่มีแอนิเมชันว่ะโอ้โหมันจริงๆเกมนี้เฮ้ยมีกล่องสมบัติอีกแล้วนายเก็บด้วยดินายจะตบคนเดียวไม่ได้ ตบโอ้ my god ตบ ตบเออโอ้โหเก็บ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  เก็บเลยของใจมากนะนายขอบใจจริงๆก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ามาลองเล่นเกม Skibi World นะครับผมมันชื่อว่าเกม Skibi World นะทุกคนนะใครอยากลองเล่นก็มาลองเล่นกันดูได้นะครับผมเป็นเกมแนวฟาร์มตังแล้วก็ซื้อตัวไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ามีใครเข้ามาใน map เป็นฝ่ายตรงข้ามเราก็สามารถโจมตีเขาได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่และจะได้มาเป็นคอมเมนต์แรกกันนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปตุ้ยพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับไปแล้วเจอ